ชวนกันเหลาเล่าเรื่องโปรด EP นี้ต้อนรับฮาโลวีนกับเรื่องราวสุดหลอนของชาว AIS
ขณะนั่งทำงานไปนะคะ ก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีเสียงตกลงมาดัง ตุ้ม ซึ่งมันไม่มีใครอยู่แล้วเนาะในที่แห่งนั้นเพราะทุกคนกลับกันหมดแล้ว เราไปนะขนลุกเพราะว่าบรรยากาศ มันชวนให้ขนลุกตลอดเวลานะโมเมนต์นั้นจริงๆนะคะ
ลูกเนี่ยมีเลือดไหลออกมาจากตา แล้วถัดมาไม่กี่วัน ลูกผมคนเดิมครับมีคนเดียว หกล้มแขนหัก
ปรากฏว่าตั้งแต่กลับบ้าน 3 วัน คือนอนไม่ฟื้นเลยก็คือนอนซมอยู่ที่บ้านเหมือนป่วย แล้วก็ ไม่สามารถทานอะไรได้
พร้อมหลอนไปด้วยกันเร็วๆนี้ที่ YouTube AIS Academy เท่านั้น คลิกเลยถ้าคุณกล้าพอ